สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเกมนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำเช้าวันพุธที่ สิบเก้า มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เลเวติสเปิดบ้านถล่มอาราเบสไป สี่ศูนย์ ฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากวอลค่ายเกลเซียสยิง สอง ประตู เซเกโอคานาเลส แล้วก็ควรมียิงไปคนละ หนึ่ง ประตู ส่วนอีกคู่หนึ่ง กาดิสเสมอกับเอสปันยอนไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากอาวาโลเนเกโด และก็อีวานอเลโคนะฮะ ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากมานูมอลาเนส และก็ลาอูนเดอโทมัส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง สี่ ทีมในตอนนี้เนี่ย เลเบติสก็ยังรั้งอันดับที่ สาม ครับ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนน เอสปันยอนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มี ยี่สิบเจ็ด ทางอาราเบสอยู่อันดับที่ สิบแปด มี สิบเจ็ด แล้วก็กาดิสอยู่อันดับที่ สิบเก้า มี สิบห้า คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซันโวล่าสุดยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป สิบเจ็ด ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้ก็จะมีเซลตาวิโก้พบโอซาซูน่าแล้วก็บาเลเซียจะเจอเซบียา ส่วนคืนวันพฤหัสก็จะมีเกตาเฟ่พบกับกรานาดา